โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ เวลาที่เราจำเป็นจะต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวแล็ปท็อปของเรานะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณเป็น content creator ที่จำเป็นจะต้องโอนถ่ายไฟล์ไปมา โอนถ่ายไฟล์ขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็มีการ render คลิปวิดีโอยาวๆบ่อยๆ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่น่าจะช่วยให้ทุกคนทำงานได้ไวขึ้นในคลิปนี้ครับ เวลาที่คุยกับหลายๆคนเรื่องเกี่ยวกับสเปคคอมพิวเตอร์นะฮะ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องทำ live streaming จบแล้ว บางคนนะฮะก็จะถามผมมาว่า ถ้าหากว่าเขาจำเป็นจะต้องอัปเกรดคอมพิวเตอร์ เพื่อทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันแรงขึ้นทำงานได้ไวขึ้น หรือว่าเอาไปทำงานด้านการตัดต่อคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ คือทำ Content เป็นของตัวเองเนี่ย ควรจะอัปเกรดส่วนไหนก่อนได้บ้างนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พบว่าหลายๆคนเหมือนกัน ส่งสเปคมาให้ผมนะฮะมี ซี พี ยู รุ่นที่ดีอยู่แล้วนะครับ มีแรมที่เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะ และบางคนเนี่ยคือมีการ์ดจอแยกในเครื่องด้วย ซึ่งถ้าหากว่าดูทั้งสามส่วนนี้นะครับ มันควรจะทำงานได้แบบไม่ติดขัดอะไรถูกไหมฮะ ทีนี้อย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงนะฮะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปสักแบบ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายพอไปเทียบกันเรื่องของความจุของ storage ในแต่ละเครื่อง เครื่องหนึ่งนะครับ ความจุถึงหนึ่งเทราไบต์นะ อีกเครื่องหนึ่งอาจจะความจุแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แต่ราคาเท่ากัน อ่ะ มันมีเหตุผลอะไร ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องของสเปคตัวนั้นมาก่อนนะครับ ก็จะเลือกตัวความจุที่เยอะกว่าไปโดยปริยายนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะมาขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ ส่วนมากแล้วตัวความจุที่มีมากกว่าเนี่ยนะครับ เขาก็จะแถมตัว storage มาเป็น hard disk drive นะครับ ซึ่งตัว hard disk drive เนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะฮะ แล้วราคาต่อความจุเนี่ยมันก็ถูกลงเรื่อยๆ ฉะนั้นเมื่อเทียบราคากันแล้วตัวที่เป็น hard disk drive ความจุมากกว่าเนี่ยราคามันก็เลยถูกกว่าแบบที่เป็น solid state drive ซึ่งตัว solid state drive เนี่ยครับมีความเร็วในการทำงานที่มากกว่า hard disk drive อย่างมากนะฮะ อย่างผมเองเนี่ยผมได้เปลี่ยนมาเป็นตัว solid state drive หรือว่า SSD มานานแล้วนะครับ ตัว hard disk drive เนี่ยจะเรียกย่อว่า เอช ดี ดี ส่วนตัว solid state drive เนี่ยจะเรียกว่า SSD นะครับ ฉะนั้นผมขอเรียกแบบย่อๆแล้วกันว่าเป็น SSD นะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้ตัว SSD มาค่อนข้างนานแล้ว เพราะว่าเวลาที่จะเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาทำงานก็ดีนะครับ รันโปรแกรมก็ดี มันทำงานได้ค่อนข้างไวมากนะครับ คือเราไม่จำเป็นจะต้องรอเวลาบูตนานๆกับเวลาที่มันใช้ตัว hard disk drive นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่า hard disk drive เนี่ยมันมีแต่ข้อเสียนะครับ ทุกวันนี้ถ้าหากว่าผมจำเป็นจะต้องเก็บข้อมูลอะไรยาวๆ ผมก็ยังเก็บอยู่บน hard disk drive อยู่ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามาทำ Content เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ เราอาจจะต้องไปถ่ายคลิปยาวๆนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปไปนะฮะ ยาวเกือบหนึ่งชั่วโมง ซึ่งตัว footage เนี่ยมันยาวมากกว่านั้นมากนะฮะ ผมก็จำเป็นจะต้องโอนถ่ายไฟล์ไปมา เวลาที่เราจำเป็นจะต้องโอนไฟล์เหล่านี้ไปมาเนี่ย ตัว Hard Disk Drive ก็จะใช้เวลาเยอะกว่า Solid State Drive ที่มีความเร็วสูงกว่ามากนะฮะ ฉะนั้นผมก็เลยจะนำตัว Solid State Drive ตัวนี้นะครับ มาใส่เอาไว้ในเครื่องเป็นเหมือนกับไดรฟ์อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะไว้ใช้ถ่ายโอนนะครับ ตัว Content ตัวไฟล์ต่างๆ แล้วก็จะใช้เป็นตัวหลักในการใส่ไฟล์เพื่อที่จะนำไปตัดต่อนะฮะ วันนี้ผมได้รับตัว SSD นะครับ หรือว่า Solid State Drive นี่แหละ จากทาง Western Digital นะครับ เป็นตัว Solid State Drive รุ่น SN ห้าเจ็ดศูนย์ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าตัวแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ของที่อยู่ข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ อ่าแล้วก็นี่คือตัวแพ็กเกจของ Solid State Drive จากทาง Western Digital นะครับ อันนี้อยู่ในซีรีส์ WD Blue นะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะฮะ แล้วก็มีระบุชื่อรุ่นนะครับ อยู่ด้านล่างเป็นรุ่น SN ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็น NVMe SSD ซึ่งมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ยังมีการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปีด้วยกันนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวแผ่นพลาสติกใสนะ ให้เราเห็นว่าเนี่ยตัว Solid State Drive นะ มันอยู่ในนี้นะครับ Solid State Drive ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ internal นะครับ คือประกอบเข้าไปในเครื่องของเรา ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการอ่ะ unbox มาก่อนนะครับ มาดูหน้าตามาอีกทีว่าถ้าหากว่าเราจะต้องประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบไหน อันนี้เขาก็จะมีคู่มือมาให้เล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว SSD นะครับ ก็จะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะฮะ ระหว่างที่อยู่ในแพ็กเกจเนาะ ตัวของเขาเนี่ยก็จะลอยอยู่ตรงกลางนะครับ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องของการกระแทกเวลาจัดส่งเนาะ ไหนดูสิ ถ้าหากว่าเปิดเคสพลาสติกออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่นะฮะ ตัวเล็กเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคือพอร์ตแบบ M.2 นะฮะ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครต้องการจะซื้อไปใส่ในเครื่อง ลองดูก่อนนะครับว่าที่เครื่องของเราเนี่ยมีพอร์ตแบบ M.2 หรือเปล่า แล้วก็ตัว M.2 ตัวนั้นเนี่ยรองรับมาตรฐาน NVMe หรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะให้ตัว SSD ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเอาตัว SSD ตัวนี้นะครับ ตัว Western Digital WD Blue SN ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ไปประกอบใส่ในเครื่องแล้วเรามาทดสอบพร้อมๆกันนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งตัว Western Digital Blue นะครับ ตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ เข้าไปที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีไดรฟ์ตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อ WD SN ห้าเจ็ดศูนย์ Drive H นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ format นะครับ แล้วก็ทำการ set drive letter เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าการติดตั้งเองมันยุ่งยากนะ ก็สามารถเอาเครื่องนะครับไปให้ที่ร้านติดตั้งแล้วก็ทำการ format ได้ให้ก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ดูสเปคคอมพิวเตอร์ของผมก่อนนะฮะ จะได้รู้ว่าผลจากการ test ของเรานะครับ คอมพิวเตอร์ของผมมีสเปคเป็นยังไงบ้างนะฮะ คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ สเปคก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เป็นตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะ เป็นตัว Ryzen เจ็ด แรกเลยนะครับ แล้วก็ตัวแรมที่ใส่ไว้เนี่ย สามสิบสอง กิก ก็คืออัดแรมไว้เยอะหน่อยนะฮะ ตัวการ์ดจอนะครับ เป็น ตัว NVIDIA นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti พอรู้สเปคของเครื่องผมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ Copy ไฟล์นะฮะสักก้อนหนึ่งมาใส่ในตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ กันดูว่าเขาจะใช้ความเร็วแค่ไหนนะฮะในการ Copy ไฟล์ก้อนนี้ลงไป ทีนี้ผมได้ทำการเตรียมนะครับตัวไฟล์เอาไว้แล้วก้อนหนึ่งนะฮะ ตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิกะไบต์นะครับ ถ้าหากว่าใครทำคลิปกันเป็นแบบอุตสาหกรรมนะฮะจะรู้ว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิกเนี่ยมันจิบๆมากเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราถ่ายคลิปกันจริงๆเนี่ยอาจจะซัดไปถึง หนึ่งร้อย กิกก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาจากตัวการรีเดอร์ของผมนะครับที่เพิ่งไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปมานะฮะ ก็สามารถเอาไปคำนวณกันต่อได้นะว่าถ้าหากว่าไฟล์ใหญ่กว่านี้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวไฟล์นะฮะ เอาให้ดูกันหน่อยนะฮะ นี่เป็นพวกไฟล์รูปภาพนะครับ แล้วก็ตัวคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้ไปถ่ายมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ Copy ไฟล์นี่ลากลงมานะครับ ไปที่ตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะขึ้นว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการ Copy ไฟล์ตัวนี้ลงไปปึ๊บ อ่า calculating ใช้เวลาอยู่ที่ หนึ่ง นาที สิบห้า วินาทีนะครับสำหรับไฟล์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิก ซึ่งมันก็เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แน่ๆนะฮะ ทีนี้จะเห็นว่าทำไม speed เนี่ยมันวิ่งอยู่เท่านี้นะครับ ผมอธิบายก่อนนะ SSD ตัวเดิมที่อยู่ในเครื่องผมเนี่ยนะครับ ความเร็วของเขาเนี่ยอยู่แค่ ห้าร้อย เมกะไบต์เท่านั้น ซึ่ง SN ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะฮะ ฉะนั้นความเร็วของเขาเนี่ยที่มันมากกว่าเนี่ยครับก็เลยเกิดอาการคอขวดจาก SSD ตัวเก่าที่อยู่ในเครื่องผมนะฮะ อันนี้คือไม่ใช่ความผิดเขานะ ทุกคนก็อาจจะเอาไปคำนวณต่อได้นะครับ ว่าหากว่าไฟล์ใหญ่กว่านี้นะฮะ หรือว่ามีระบบเดิมอยู่ที่คล้ายๆกับผมนี้ ตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับในการโอนย้ายไฟล์นะฮะ อ่ะใกล้เสร็จละ สิบ วินะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไฟล์ที่เป็นตัวคลิปวิดีโอตัวนี้แหละฮะ ไปทำการตัดต่อในโปรแกรม DaVinci อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะทำการ render ไฟล์คลิปวิดีโอตัวนี้ออกมาจากตัว DaVinci Resolve นะครับ มาในตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ ด้วยเหมือนกัน คือเรียกไฟล์ซอสจากใน SSD ตัวเดียวกันนี้ เพื่อที่จะ render ไปยังปลายทางในตัว SSD ตัวเดียวกันนะครับ ว่าเขาจะใช้ความเร็วมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ผมจะทำการเลือกตัวคลิปวิดีโอก่อนปึ๊บ โอเค ลากลงมานะฮะ ผมจะเอาเฉพาะไฟล์ปึ๊บ ลากมานะครับ แล้วก็จัดเรียงลงไปเลยแบบนี้นะครับปึ๊บ โอเค เดี๋ยว edit สีกันนิดนึงนะครับ เอาแค่ เอ่อเล็กๆ น้อยๆนะฮะ ให้มันมีการ edit บ้างนะครับ โอเคฮะ ทุกคลิปก็ทำการเกรดสีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ render นะฮะ ไฟล์ก้อนนี้ออกมา อันนี้ความยาวประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ผมจะทำการกดที่ปุ่ม deliver เพื่อทำการ export ไฟล์นี้ออกไป แล้วตัว drive นะครับ ผมก็จะเลือกไปยังตัวตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ เหมือนกันนะฮะ ให้มันเป็นปลายทาง เท่ากับว่าผมจะใช้ทั้งซอสนะครับ จากตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ export ไปที่ตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ ด้วยเหมือนกันนะฮะ ถ้าหากว่าความเร็วของตัวเอ่อ SSD นะฮะ หรือว่า storage ของเราไม่มากพอเนี่ย การทำแบบนี้นะฮะ จะทำให้การ render ของเราเนี่ยช้าลงไปมากนะครับ บอกเลยนะ ทีนี้เรามาลองกันดูนะครับว่าเขาจะใช้ความเร็วมากน้อยแค่ไหนสำหรับคลิปความยาว สิบเอ็ด นาทีนี้นะฮะ ที่มีการเกรดสีบ้างนิดหน่อยนะครับอ่ะแล้วผมก็กดปุ่ม add to render queue นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม render all นะครับ เพื่อที่จะทำการ export ไฟล์ตัวนี้ออกมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนจบนะครับ เขาจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะฮะ อ่ะ ผมจะทำการกดปุ่ม render all นะครับ โอเคฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่ถึง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค render เสร็จเรียบร้อยครับ สรุปได้ว่าเราใช้เวลา render นะครับ ไฟล์ความยาว สิบเอ็ด นาที ด้วยเวลาเพียงแค่ สอง นาที สี่สิบสาม วินาทีนะครับ ใช้ซอสจาก SSD ตัวเดียวกันไปยัง SSD ตัวเดิมนะครับ ตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ นี้นะฮะ ก็ถือว่าเขาทำความเร็วได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีอาการคอขวดระหว่างที่เรา render นะฮะ ถ้าหากว่ามันมีอาการคอขวดระหว่าง render นะครับ ที่ความยาวคลิปเท่ากันเนี่ย อยู่ดีๆนะครับ มันจะมีอาการความเร็วตกลงนะครับ สอง นาทีเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นก็ได้นะฮะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอได้เห็น flow การทำงานนะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ทำงาน Copy ไฟล์ลงไปยังตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ จากนั้นก็ทำการดึงซอสนะครับ จากตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ นี่แหละ เข้ามายังโปรแกรมตัดต่อ ทำการตัด Edit แล้วก็ทำการ Render ออกไปที่ SSD ลูกเดียวกันก็คือตัว SN ห้าเจ็ดศูนย์ นี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคฮะ แล้วทุกคนก็ได้เห็นประสิทธิภาพการใช้งานตัว Western Digital Blue นะครับ SN ห้าเจ็ดศูนย์ กันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นว่าถ้าหากว่าเราสามารถโอนไฟล์ได้มากขึ้นนะครับ render งานได้ดีขึ้น เอา cache นะครับของตัวโปรแกรมตัดต่อไปไว้ที่ตัว SSD ที่มีความเร็วระดับนี้นะฮะ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่เท่าๆกันนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าอย่างเป็นผมเนี่ยโอเคไฟล์มันอาจจะมีขนาดเล็กนะครับ คลิปอาจจะไม่ได้ทำบ่อย ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหากว่าความแตกต่างที่ผมทำให้ทุกคนได้เห็นอันนี้เนี่ย ไปใช้กับคนที่ทำคลิปเป็นอุตสาหกรรมนะครับทำคลิปแทบทุกวันนะฮะ ออกคลิปแทบทุกอาทิตย์ ผมคิดว่าน่าจะมีผลแน่ๆนะครับสำหรับความเร็วที่มากขึ้นในการทำงาน และก็ถ้าหากว่าใครนะครับซื้อตัว Western Digital Blue SN ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ นอกเหนือจากความเร็วที่เราจะได้เพิ่มขึ้นในการทำงานแล้วเนี่ย เราก็ยังได้สิทธิ์นะครับในการใช้ตัว Adobe Cloud ฟรีไปด้วย หนึ่ง เดือนนะฮะ ถ้าหากว่าใครใช้ตัว Photoshop นะครับ Premiere Illustrator นะครับในการทำ Content ของตัวเองอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะคุ้มค่านะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ตัวแอปพลิเคชันจาก Adobe Cloud ไปใช้งานด้วยนะ ใครสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อคลิกได้ที่ตัวลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้ใน description ด้านล่างนี้นะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ